แม้ไทยอุณหภูมิจะเย็นลงจากฝนที่ตกแต่ยุโรปกำลังเผชิญอุณหภูมิสูงต่อเนื่องนะครับหน่วยงานติดตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของสหภาพยุโรประบุว่าช่วงสัปดาห์นี้มีวันที่อุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยทั่วโลกสูงทำลายสถิติถึง2ครั้งติดต่อกันคุณนริศรา คินิมานติดตามเรื่องนี้
อุณหภูมิ 47 องศาเซลเซียสในยุโรป คือสภาพอากาศที่เจอได้ถี่ขึ้นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา นอกจากวิกฤตสภาพอากาศสุดขั้วเคยทำให้ยุโรปเป็นทวีปที่ร้อนเร็วที่สุดในโลกแล้ว การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกสูงขึ้นอีกด้วย วันอาทิตย์และวันจันทร์ที่ผ่านมา อุณหภูมิสูงทำลายสถิติโลกถึง 2 ครั้งในเวลาเพียงแค่ 2 วันค่ะคุณผู้ชม ตัวเลขนี้แซงหน้าสถิติที่เคยบันทึกไว้ในปี 2023
According to our data, this happened on the 21st of July, and it's still possible that the value for the 22nd, possibly even the 23rd, may exceed this. But so far, this is the one we are sure of.
แม้การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกที่ทำลายสถิติในครั้งนี้อาจจะไม่นาน แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คืออุณหภูมิอากาศพื้นผิวเฉลี่ยช่วง 13 เดือนที่ผ่านมานั้น กับบันทึกอุณหภูมิเฉลี่ยก่อนหน้านี้ มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเจน ซึ่งการที่อุณหภูมิสูงทำลายสถิติโลก 2 ปีติดต่อกัน ก็เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค่อนข้างกังวลค่ะ คำถามว่าปี 2024 มีแนวโน้มที่จะเป็นปีที่มีอากาศร้อนที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้หรือไม่ คำตอบนักวิทยาศาสตร์ในเบื้องต้นระบุนะคะว่า ขึ้นอยู่กับการพัฒนาและความรุนแรงของปรากฏการณ์เอลนีโญ และในปี 2024 นั้นอากาศก็อบอุ่นเพียงพอที่จะทำให้เป็นไปได้ แต่ก็ยังเหลืออีก 4 เดือนจึงยังไม่สามารถคาดเดาได้ค่ะ แต่สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือสภาพอากาศที่อุ่นขึ้นเรื่อยๆนั้น เป็นผลมาจากก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศที่ส่งผลเป็นอย่างมาก
Now, if our goal is to keep, as we promised in the international agreement set in Paris in 2015, to keep the global temperature below 2 degrees and aspire to keep it below 1.5, well, this is not a good news because in a sense, over the last 12 months, we have been already above 1.5. It's a slightly different definition, so we don't expect to actually breach the terms of the Paris Agreement until the 2030s. But the more, with this warming that we have seen and that in all likelihood will continue in the next few months and years, well, we are approaching that limit. And so it becomes more and more urgent, if that's our goal, to limit the emission of greenhouse gases if we want to maintain the planet within that bound.
ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์ด้านสภาพภูมิอากาศก็ออกมาระบุนะคะว่าพวกเขากำลังจะหมดคำคุณศัพท์เพื่ออธิบายความผิดปกติของระบบสภาพภูมิอากาศล่าสุดค่ะ โดยในปีนี้นะคะถือว่าเป็นปีของการทำลายสถิติค่ะซึ่ง 4 เดือนแรกอากาศร้อนที่สุดในประวัติการเฉพาะเดือนเมษายนนะคะที่ร้อนขึ้นถึง 0.67 องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยในเดือนเดียวกันตั้งแต่ช่วงปี 1991 ถึงปี 2023 ค่ะ ข้อมูลยังพบความผิดปกติที่มากที่สุดของอุณหภูมิรายเดือนมากกว่า 10 ครั้งนับตั้งแต่มีการบันทึกในปี 1940 ค่ะโดยมี 9 ครั้งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี 2023 เป็นต้นมา นักวิทยาศาสตร์ยังบอกนะคะว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นดูเหมือนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ในตอนนี้ก็ค่อยๆส่งผลกระทบที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการเกิดภัยพิบัติน้ำแข็งขั้วโลกละลายมากขึ้นส่งผลให้เวลาเดินช้าลง สภาพอากาศสุดขั้วที่ทำให้เกิดไฟป่าฝนร้อยปีรวมถึงพายุที่มาเร็วและรุนแรงมากขึ้นที่หลายภูมิภาคทั่วโลกกำลังเผชิญนริศรา คินิมาน ไทย PBS รายงาน